สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ที่ไหนครับฟอร์จูนตอบเพื่อนก่อนเร็ว
แน่บึงฉวากเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูปลากัน ฮะ ขี่อะไร ขี่แกะเหรอแกะสี สีอะไร สีดำกับสีขาว สีดำภาษาอังกฤษว่า แน่ สีขาวล่ะ แน่ ตัวนี้ใหญ่มาก ตัวนี้ใหญ่มาก โอ้ ขี่แกะ นี่ทำท่าอะไรอ่ะ เกาะแกะ อ๋อ ที่เขาเรียกว่าเกาะแกะอ๋อ อันนี้เกาะแกะเหรอ เออ เกาะแกะ
เราใช้จู
เออ อืม ทำอะไร <laughs> เอามาดมเองเหม็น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  อ่ะ เข้าได้ยังไปไปไป
เก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสอง
นับเก้านับเก้าเด็กนับเก้าไปซื้อตั๋วก่อนเลยไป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 ตั๋วอยู่นู่นระวังรถนะลูก นี่นะครับที่จำหน่ายตั๋วซื้อตั๋วซื้อตั๋วอันนี้ได้ตั๋วมาแล้วสามสิบบาทผู้ใหญ่อะอะไรอะไรคึกอีกแล้วคึกอีกแล้วเอาแม่น้ำหน่อยไปไปไปเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในเสือชีต้าไง
ลากไป
ปลาทิล่าอ๋อกอซิลล่าปลาทิล่ามากินปลาวันนี้จะมากินปลาทะเลไปไปไปมามามาเดินนำไหมไปถูกไหมมังกรอยู่ไหน
น้ำอยู่นู่น
มังกรอยู่นู่นเหรอมังกรอยู่นู่นไหนโอ้ยมังกรมังกรมังกรตัวเล็กเหรอ
พ่นน้ำด้วย
ฮะ
พ่นน้ำ
พ่นน้ำเหรอมังกรอ่ะเอามาดู
พ่นน้ำเหมือนกันน่ะ
เดินมาเดินตรงตัวมาอย่าตกพื้นนะ
เออเดินให้อยู่ในแถบสีเหลืองนะ
อย่าตกพื้นนะ
แสดงว่าที่โรงเรียนเคยสอน
อ๋อห้ามตกนะตกไปตกเหวนะ
อ๋อรถไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยากไป
ยากไปยากไปยากไปอืมเอาแล้วเอาแล้วเจอพื้นถนนพื้นถนนปลาเยอะเลยเฮ้ยฉลาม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 ว้ายโดนกินแล้ว
เฮ้ยยากไป
เออ นี่อะไรอะไรโอ้ย <laughs> อันนี้ผิดคิวผิดคิว เออดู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 
ดู เฮ้ยมีเทมโพลีน
แน่โอ้ย
น้องปอ
มาลงมา เออ
ระวังลูกพื้นมันเลอะ
อะไรตรงนั้นมีอะไรตรงนั้นมีอะไรรถ
น้องฟอจูนรุ่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีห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 มี
อ๋อระบายสีใหม่ขอทาสีปลาเนโม่ใหม่แจ่มเลย
โอ้
เฮ้ยจูนดูตัวอะไรนู่น
ตัวอะไรตัวอะไรหมีหมีปะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ
ไปถ่ายรูปกับหมี
นี่ไอ้มดแดงไอ้มดแดง
ไปถ่ายรูปกับหมีแล้วคือไป เห็นปลาหมี
ปลาปลาปลาไปดูปลาปลาปลา อันนี้ก่อนเข้าโซนทะเลนะครับ มาดูปลาช่อนเรียกปลาช่อนอะเมซอน
ไม่ใช่
ใช่นี่เขาเขียนเอาไว้
กินลวก
ปลาอะไรนะ ปลามีหนวดก็เรียกปลาช่อนอะเมซอนอ๋อปลาดุกปกติมันต้องเป็นปลาดุกใช่ไหมมีหนวดนะใช่ปะ อะไร กลัวกลัว
ไปป้าไปถ่ายเปล่า
ไปหาหมีหน่อยไปหาพี่หมีหน่อย หาพี่หมีหน่อย
นี่เอาตังค์มาให้เท่าไหร่
สิบบาทก็ได้ครับ อ่ะอ่ะพะ
อ่าตังค์มาให้
อ่ะแต่ถ่ายรูปด้วยอ่ะให้พี่หมีหน่อยให้พี่หมี
อ่ะถ่ายรูปเร็วก่อน
พี่หมีใจดีอ่ะ อันแน่
เคหล่อมองกล้องได้ดิลูก โอเคเอาใส่ยางใส่ยาง
<laughs> อ่ะใส่ใส่ให้พี่หมีทุกครับด้วย ทุกครับไปเก่งเก่งไปไปไป แน่แน่ นี่รถบานเลยรถบานเลย
ฟอจูนมาซื้อบัตรก่อน
จะเข้าฟรีงั้นลูก ซื้อบัตรก่อนซื้อตั๋วบัตรก่อน นี่ได้มาแล้วครับตั๋วผู้ใหญ่ร้อยห้าสิบบาทสองคนก็สามร้อยแน่แน่แน่ ต้องขอเต้นก่อนเข้า อ่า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  <laughs> ไปไป ไปเข้าไปเข้าไปพาเพื่อนเข้าไปหน่อยดิ มีอะไรมั่งอะข้างในอะ ว้าย เจอพี่ โอ้มีอะไรอ่ะนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร นี่ปลา ปลาเต็มเลยปลาเต็มเลยนี่มี นี่มีอ่างปลาขอจูนมาดูอ่างปลาแล้ว ปลาการ์ตูนปะเนี่ย ปลาการ์ตูนปลาเนโม่ใช่ปะ ตัวไหนตัวไหนตัวไหนครับตัวไหนครับตัวไหนครับ ตัวไหนปลาอะไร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  เป็นปลาดาวเหรอปลาดาวอ้วนตัวอ้วนจริงเปล่าดูก่อนเอ้ยอ้วนด้วยอ้วนจริงๆด้วย ชอบปะเอาไปเลี้ยงไหมเนี่ยเลี้ยงไม่ได้นะน้ำทะเลบ้านมีแต่น้ำจืด
ไปชั้นบน
ไปชั้นบนเหรอชั้นบนมีอะไรไป เต่าเต่าไหนเต่าไหนเต่าเต่าเต่าไหนเต่า ไหนเต่าไหนเต่า โอ้ยเต่าเหรอ เต่าตัวใหญ่มาก
อุ้ย slow motion
slow motion <laughs> บันไดเลื่อน slow motion <laughs>
slow
เอามาจากไหนใครบอก slow motion เนี่ย
ปลาปลาเหมือนกัน ไม่เต่าเหมือนกัน
เราลงไปแล้วลงไปข้างล่างนี่นั่งบันไดเลื่อนไป เอ้ยไม่ใช่นั่งบันไดเลื่อน <laughs> ป๊าป๊านั่ง <laughs> ถึงแล้วถึงแล้วนี่มีอะไรบ้างนี่ ไก่ค้างนานค้างนาน <laughs> ไหนปลาเก๋าปลาเก๋า ไหนรู้จักปลาเก๋า เฮ้ยปลาเก๋าเหรอ ฟอจูน ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่ อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยมองไม่เห็น
ปลาเก๋า
ปลาเก๋าเหรอ ใช่เหรอ
ตัวนี้ปลาเก๋า
ใช่เปล่า
เขาบอกว่าปลาอะไรอ่านดิ ปลามงเหรอ
นี่ไง นี่อันนี้ปลาประมงตาโตมันตัวนี้คล้ายๆปลาทูนี่
เฮ้ยปลาปลาครับ
ครับผม
ปลาเก๋าตัวใหญ่ใช่
ใช่เปล่าป๊าป๊าไม่แน่ใจอ่ะมันไม่มีป้ายบอกนี่ข้างโน้นตรงนู้นตรงนู้นมีเขียนตรงนู้นมีเขียนป้าย ใช่ปะ
หมอทะเล
ปลาหมอทะเล อ๋อเขาเรียกปลาหมอทะเลลูก นี่นี่อันนี้สวยเนอะนี่มีแสงไฟด้วย แสงไฟด้วยตรงนี้เขาจะบอกว่าปลาเป็นปลาชนิดอะไรบ้างนะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นปลาโนรีนะนี่
ส่วนใหญ่เป็นปลาโนรีใช่ปะอ๋อนี่ไงตัวเนี้ยปลาโนรี
แล้วก็ปลาสีดำนั้นเขาเรียกว่าปลา
ปลาสีดำอะไร อันนี้ปลาหูช้างเหรอเหมือนไหมเหมือนไหม
ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากนะ
นี่เขาเรียกว่าปลากล้วย
อันไหนปลากล้วยนี่เหรอสีเหลืองเนี่ย ปลากล้วย
ปะการังพอจูนเหมือนเหมือนที่เราไปหลีเป๊ะปะ
นี่ปลาการังเออนะ
เหมือนที่เราไปหลีเป๊ะไหม
เหมือนปะ อ่ะเข้าไปเข้าไปลูกเข้าไปลูก ไปไป อ่าบันไดเลื่อนอีกแล้วบันไดเลื่อนอีกแล้ว โอ้อุโมงค์ยาว อุโมงค์ตรงนี้ยาว นี่นะครับอุโมงค์ตรงนี้ยาวมากเลย ปลาก็เยอะด้วยนี่อยู่ข้างบนนี่ สวยปะสวยปะ เออ ไปไปเข้าไปอุโมงค์นี่อุโมงค์ฉลามตรงนี้สวยมาก อีกครึ่งชั่วโมง
รอปะ
อีกครึ่งชั่วโมงจะมีการแสดงรอสิ เขาจะให้อาหารปลาฉลาม
รอดูครับรอดูการแสดงปลาฉลามเปล่า รอดูเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราวนอยู่ตรงนี้เนาะ
รอดูรอดูรอดู นี่ปลาฉลามพ่อจุน
ฟอร์จูนี่ปลาฉลามสีดำเห็นเปล่า
ปลาฉลามอยู่ข้างบนนี่
นี่ไงนี่ไง
เอาดูนี่ดูนี่ปลาฉลามปลาฉลามลูกปลาฉลาม จำได้ว่าเคยถ่ายคู่กับปลาฉลามตอนเล็กๆอ่ะ ดูปลากระเบนให้หนูยังเดี๋ยวหนูบอกไม่เคยเห็นปลากระเบน
เออไหนอยู่ไหน
ปลากระเบนอยู่ไหน เออปลากระเบนอยู่ไหน ต้องหาดูปลากระเบนก่อนเพราะจุนเขาบอกว่าเขาจะมาดูปลากระเบนปลาฉลามตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ปลาฉลามตัวใหญ่ อะไรนะ
เอาเล่นเล่นระหว่างรอระหว่างรอเวลาดูการแสดงทำยังไงนะเมื่อกี้เดี๋ยวทำอะไรนะหมุนเนาะ กระโดดตบกระโดดตบรอ
สอง โอ้ยหัวชนหัวชน โอ้ยหัวชนเป็นรอยไหมเนี่ยอื
มามาไม่เจ็บนักรบย่อมมีบาดแผลอ่ะเริ่มใหม่
ม ปะจูนดูที่เป็นรอยเปล่า ปะจูน ดูที่เป็นรอยเปล่ากระจกอะ
กระจกเป็นรอยวะ
เป็นรอยไหมเนี่ย
ปลาฉลามตกใจเลย มันจะต้องขยับมาตรงนี้หน่อยลูกอันนี้มันใกล้กระจกเอออ่ะ
มันโค้งกระจกมันโค้งเอาไหมเอาไหมเอา เอาไปดูใกล้ๆ นี่ปลาฉลามล่ะ ปลาฉลามล่ะ ปลาฉลามหลับ ถอดรองเท้าถอดรองเท้าลูก ถอดรองเท้าด้วย
อ่ะถอดเท้าก่อน เอาน้องจะนอน
อ่ะนอนนอนเหมือนปลาฉลามไหนน่ากลัวตรงไหนน่ากลัว
น่ากลัวแล้วเป็น
ปลาฉลามปลาฉลาม ฉลามสีขาวหลับ โอ้
เรื่องปลาฉลาม
ปลาฉลาม
ปลาฉลาม มันนอน
มันหลับของจริงมันง่วงอ่ะ
ไว้ มันไม่
มันนอนทั้งวัน
นั่นคือ
นั่นคืออะไรครับ
ทางไปสำหรับน้องปลาฉลามให้อาหาร
อ๋อให้อาหารปลาฉลามตรงนี้นี่พี่เขาบอกไปให้อาหารปลาฉลามตรงนี้จะมีคนลงมาจากตรงนี้ เห็นเปล่าเห็นเปล่า นี่ปลาฉลาม
ปลาไปได้ด้วย
อ๋อปลาขึ้นไปได้ด้วย มันขึ้นข้างบนได้เลย เออนั่นไงมันมีช่องไง มันมีช่องมันมีช่องตรงนู้น
ปลาฉลามขึ้นช่องที่มัน
อ๋อใช่มันช่องตรงนู้นไงคนข้ามมาได้
ตัวนี้น่ากลัว
ตัวนี้น่ากลัวแน่นอนโอ้กลัวกลัว ตัวนี้นอนตัวนี้นอนตัวนี้นอน
ตาเป็นตัวนี้
อ๋อตาตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นแบบ
ตามันหลับอยู่นี่ไงตามันเล็กนิดเดียวเองเห็นตาปะ
เป็นตาเป็นอย่างนี้อ่ะ
ตามันเล็กนิดเดียวไงมันหลับอยู่
มันเล็กอย่างนี้
โอ้ ตามันเล็ก
มันน่ากลัว
โอ้นี่ปลาฉลาม โอ้อันนี้อะไรนี่ปลาตีน <laughs> ใช่ <laughs> ปลาตีน ตีนเจอปลาตีนด้วย
อะไรกันนี่
อืม <laughs> ไปไปไปอ่ะกระโดดกระโดดกระโดดนี่เป็นอุโมงค์ปลาฉลามที่กว้างที่สุดในเอเชียเลยนะครับเนี่ย โอ้ว้าวหน่อยว้าวหน่อยว้าวหน่อย
คะผู้ชมหนึ่งบ้านต้องเดินแต่งดใช้สถานที่ทางด้านนี้นะคะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
แล้วก็สำหรับผู้ปกครองช่วยดูบุตรหลานของท่านด้วยนะคะอย่าให้น้องเคาะกันตลิ่งนะคะ ค่ะถ่ายภาพบันทึกภาพนะคะ ขอความกรุณาช่วยงดใช้แฟลชด้วยนะคะ
มาแล้ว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 นักประดาน้ำมาแล้ว
ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับผู้กล้าแห่งบึงฉวากด้วยนะคะ ค่ะถ่ายภาพบันทึกภาพน้องใช้แฟลชนะคะ ฉลามขี้ทรายนี่ก็ประเทศไทยของเรานี่เองค่ะ ด้านหน้าเลยนะคะ ที่ใกล้ชิดกับนักประดาน้ำแล้วก็สายพันธุ์ที่สองนะคะว่ายน้ำอยู่ทางด้านหน้าเลยลำตัวสีเทาดำว่ายน้ำค่อนข้างปราดเปรียวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น lemon shark นะคะ lemon shark เองก็หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่บึงฉวากนะคะสำหรับเจ้าฉลามเลมอนนะคะนำมาจากประเทศเกาหลีนะคะ ท่านใดเยี่ยมชมภายในสถานที่นี้
เดี๋ยวเขามาให้ อาหารปลาโซนนี้อีก
นะคะสามารถขึ้นชั้นสองได้นะคะ
มาแล้ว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  มาให้อาหารปลาแล้ว โอ้ อ้าวมาก่อนได้กินก่อน ข้างล่างนี่เหรอเออข้างล่างนี้ยังไม่ได้กินเลยต้องต่อคิว นี่มากินกันเต็มเลยลงมาแล้วลงมาแล้วนี่ไงเดี๋ยวดูดิดูดิ ดูดิจะได้กินไหม
ผู้หญิงเหรอ
ผู้ชาย
ไม่ใช่
เฮ้ยผู้ชายหรือผู้หญิง ผู้หญิงฟอร์จูนเก่งว่ะ จูนมันเก่ง ฟอร์จูน เป็นอาหารหลอดนี่ <laughs> ดูดนม
เหมือนดูดนม
ป้อนป้อนป้อน เห็นปะ
อาหารหน่อย
นักประดาน้ำเขาถือขวด
อาหารหน่อย
ดูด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 แบบดูดนมเลย
อาหารหน่อย
อาหารหลอด
อาหารหลอด
หรือเปล่า ผู้หญิงหรือเปล่า
ไม่ นี่ก็ยังสงสัยไม่เลิกเลย มากินนม
ผู้หญิงหรือเปล่า
ไม่หายสงสัยอีก ไปพอแล้วไป ไปดูหาปลากระเบนต่อตามหาปลากระเบน ฟอร์จูนมา มาใครรู้กับปลาเนโม่ อ้าว <laughs> แหมทุกครับด้วยทุกครับด้วยครับไปไปไป ไปลูกไปออกจากโซน โซนสัตว์น้ำ
อะไรลูก
อันนี้อะไร คนดูเต็มเลย ไปไปดูโซนน้ำจืดต่อไปดูปลากระเบนฟอร์จูนต้องหาปลากระเบนให้เจอ เดี๋ยวออกทางนี้ออกทางนี้ไป
รู้ได้ไงอ่ะ พอจูนรู้ได้ไง เดี๋ยวเดี๋ยว รู้ได้ไง
<laughs>
อ่ะท่าเดือท่าเดือท่าอะไรเนี่ย อ๋อไปไปเดี๋ยวไปดูกัน
เออไปไปดูปลากระเบนน้ำจืด อุ้ยโซนของเล่น ไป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 
มีของฝากด้วยรู้ได้ไง
มีของฝากด้วยมีของฝากด้วย <laughs> เออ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  นี่สัตว์สัตว์ นี่หมวกไงมีหมวกสัตว์ เยอะแยะเลย
มีช้าง
มีช้างมีอะไรเยอะแยะเลย
ว่าดูไม่มีหัวช้าง
อ๋อพอจะไม่มีหมวกช้างไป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 ดูปลากระเบนก่อนเร็วเดี๋ยวปลากระเบนหาย ไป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  โอ้ย อ่ะ ปลากระเบนไงไปไปดูปลากระเบน ดูจระเข้ก่อนป่ะดูจระเข้ก่อนป่ะ ไปดูจระเข้ก่อนดีกว่าทางซ้ายนี่ลูกไป นี่ปลาจระเข้จระเข้จระเข้ จระเข้เดินไปนู่นแล้ว หลบ จระเข้ร้อนแดดเห็นป่ะจระเข้หลบล้มแล้ว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจระเข้กัดกัน จระเข้กัดกัน หนีลงน้ำไปแล้วอ่ะโอ้ยจระเข้กัดกัน ฟอร์จูนไปเป็นกรรมการหน่อยดิลงไปหน่อย
เห็นไหมคันดูเห็นปะ
ไปแล้วหนีไปแล้วตัวใหญ่ด้วยหนี ตัวเล็กไม่กลัวเลยนะโมโห โมโหปลาเยอะเลยนี่ตรงนี้ จระเข้ตรงนี้ไม่อยู่ถ้าอยู่นี่ปลาหมด
มาแล้ววางไข่ในสถานที่ที่จัดไว้ให้
<laughs>
จระเข้อ่างทอง
อ่าไปไปไป นี่นี่จระเข้มาทำอะไรตรงนี้ตัวหนึ่งเห็นไหม
มันมันกลัวคนแน่เลยกลัวคนแน่เลย
อุ้ยน่ากลัวมากเลย
หนีแล้ว
น่ากลัวน่ากลัวมากเลยนี่ อ่าเดี๋ยวไปดูปลากระเบนเดี๋ยวไปหาปลากระเบนกัน กระเบนอยู่ไหนปลากระเบน
เฮ้ยเริ่ม
ฟอร์จูนอะไรเนี่ยสไปเดอร์แมน เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวเพื่อนแล้วเอาคนใหญ่คนใหญ่แข่งกันสไปเดอร์แมนอ่ะจับหน่อย นี
เอาแป๊บนึงแป๊บนึงถ่ายถ่ายรูปก่อนเร็ว
่ ฟอร์จูนเขาชอบสไปเดอร์แมนมาก กับอุลตร้าแมนสองอย่าง แน่แน่ไปไปไป
ไอรอนแมนใจ
ไปหาปลากระเบนต่อ
ตัวจริงนะพี่จ๋า
จระเข้ตัวจริงเหรอเนี่ย
ลูกจะเป็นลูกจระเข้
ตัวเล็ก
ตัวจริงนะจ๊ะพี่จ๋าเห็นไหมโอ้ย
ตัวเล็ก
อุ้ยจระเข้ตัวจริงนะ
แม่น้ำครับ
พอจุนครับให้ให้ปะให้ปะ
ครับครับ
กล้าไหม อ่ะพอจุนให้ไหมอ่ะ
ครับ อ่ะฟอร์จูน
อ่ะให้ไหมอ่ะหย่อนหย่อนหย่อน
หย่อนหย่อนหย่อนฟอร์จูนหย่อนมา หย่อนให้ตั้งจระเข้หน่อย ทางนู้นให้ทางนู้นลูกไปทางนู้นดิทางนู้นง่ายๆ อืม
มีตัวแค่อยู่
มีจระเข้อยู่ด้วย
ไงมันออกมาจากไข่
นี่นี่เขาสตาร์ฟไว้แล้ว
ตัวตัวเล็ก
ตัวเล็กไปไป
เพื่อนจัดตัวใหญ่
เออตัวนู้น จระเข้ยักษ์
เฮ้ยของจริงไหม
ของจริงป่ะ
จริงป่ะล่ะขอจุนก็ดูดิ
ไม่ใช่มันเป็นรูปปั้นลูก เป็นรูปปั้น
ไม่กลัวเลยเหรอ
ตัวจริงป่ะ <laughs> สะดุ้งสะดุ้ง สะดุ้งสะดุ้ง นี่นะครับ ฟอร์จูนไม่ได้ดูปลากระเบนสักทีเจอโซนของเล่นอีกแล้ว อ่าเจอ อ่าน อืม เขาอ่านหนังสืออยู่อย่าไปกวน อ๋อ อ้าว <laughs> เออ
แม่เมื่อย
<laughs> ไปแล้ว โซนอุโมงค์น้ำจืดไปไปไป ไปดูจระเข้ ทางไหนทางไหนทางไหนทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ทางนี้เข้าทางนี้ ไปเข้าทางนี้เลยน้ำไป นี่ปลาอะไรอ่ะ ใช่ปลาสวายเปล่า มีปลาบึก อันนี้ชื่อปลาช่อนข้าหลวง
ปลากระเบนหายไปไหน
ฮะ หาปลากระเบนหาปลากระเบนเนาะหาปลากระเบน ปลากระเบนอยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ในช่วงตามหาปลากระเบน
<laughs> เป็นภารกิจตามหาปลากระเบน
ภารภารกิจมิชโช
อุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์ปลามีป่ะดูดิอุโมงค์ปลามีปลากระเบนป่ะ ไม่มีอ่ะ ปลากระเบนอยู่ไหนนะ อยากหาตัวไหนปลากระเบนตัวไหนคือปลากระเบนปลากระเบนอยู่ไหน หาปลาไหลไฟฟ้าก่อนปลาไหลไฟฟ้าอยู่ไหน เฮ้ยปลาไหลไฟฟ้าตัวนี้เป็นตู้ปลาไหลไฟฟ้า
วินี่ฟอร์จูน นี่ไง
ตัวนี้เป็นตู้ปลาไหลไฟฟ้าลูก
แล้วตัวนี้ไงนี่ไงฟอร์จูนนี่เห็นปลาประหลาดไฟฟ้าปะ นี่นี่ตัวนี้แหละ
ตัวนี้ปลาไหลไฟฟ้าลูก เนี่ยเขาบอกถ้ามันเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นมาปุ๊บอะ จะมีเสียงออกมาจากลำโพง
ตู้ลำโพงมันจะเปิดเสียงดังบอกนะคะถ้าเกิดถ้าปลาไหลไฟฟ้าปล่อยมันออกมาอุ้ยมันมีกระแสไฟฟ้าจริงด้วยอ่ะ
นี่ มันมีกระแสไฟฟ้าเหรอตัวเนี้ย
แต่อันนี้มันคือห่างมานะข้างหน้ามันอยู่ฝั่งโน้นลูก
ห่างมันอันนี้ห่างมัน กระเบนอยู่ไหน
ไปหาไหน
มีอีกช่องหนึ่งตรงนู้นไปดูตรงนู้นกัน เออมา อะไร
ปลาหนวดปลาหนวด
อันหนวดไง โอ้หนวดเยอะเลย
อุ้ยเลือดเยอะเลยอะปลาจุนยาวด้วย โอ้มันจะพันกับตัวอื่นไหมนะ
<laughs>
มันหนวดมันพุ่งเลยอ่ะ
มันใหญ่มัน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 เยอะ
เออมันเยอะ
โอ้ยปลาตัวขาว
เออใช่ใช่ใช่ปลาการ์ตูน
ปลาการ์ตูนส้มขาวไม่รู้ด้วย
เฮ้ยปลาจูนรู้ด้วยเหรอปลาการ์ตูนส้มขาวอ่ะ
ดูดิป้ายเขาเขียนว่าการ์ตูนส้มขาวจริงด้วยอ่ะ
ว่าจริงๆด้วยอ่ะไหนปลาไหลมอเล่ ไหนปลาไหลมอเล่
อุ้ยดูดิ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
หมอเล่ลายตะขาบ
แงบ
อุ้ยลายเหมือนงูเลยอ่ะใช่ไหมงู
แงบ เฮ้ย
อุ้ยดูมันฟันมันแหลมมากเลยอ่ะ
เออฟันแหลมมากเลยอ่ะ มันลายเหมือนเสือเลย
ลายเหมือนเสือโอเคเหมือนเสือ โอ้เรา
เออ ไม่มีโซนนี้ยังไม่เจอปลากระเบนเลยอ่ะแม่น้ำ
ไปต่อเอาเดิน
ตรงนี้อาจจะมีตรงนี้อาจจะมี
ไอ้ปลาเนื้ออ่อน
นี่
ของโปรดแม่น้ำเลย
แม่น้ำชอบกิน
ปลาเนื้ออ่อน
อุ้ยนี่ปลาอะไร
ปลากดหางแดง
ปลากดปลาปลาชอบกิน แต่อันนี้อะเมซอน
กดไม่ได้เหมือนฟังเสียงได้
กดเสียงกดเสียงนี่ป๊าป๊ามันมีเสียงร้องกดปุ่มนี้กดปุ่มนี้เร็ว อ่า เขายังไม่ร้องยังไม่ร้อง ไม่เจอปลากระเบนน่ะ
ตรงไหน
ไหนเออไม่มีปลากระเบนที่นี่หรอ เฮ้ยจริงสิ
ไปถามเขาดิป่ะ
ทำไมป๊าป๊าไม่เจอปลากระเบนน่ะ ที่นี่ใหญ่โตมีปลาเยอะแยะมีปลากระเบน
ก็ไม่มีหรอในที่เราดูปลาทะเลก็ไม่มี
ไม่มี
ปลากระเบนมันเป็นน้ำจืดใช่ปะ
มันน่าจะมีน้ำทะเลด้วยนะแต่น้ำจืดอะมีแน่นอน
ไปถามเขาไหม
ปลามังกร
อุ้ยสวยมากเลยอะฟอจูนอันนี้ปลาสิงโต
ปลาสิงโตนะ
สวยมากเลย
มันกัดปะ
มันกัด
อ่าโอเคนะครับวันนี้เท่านี้นะครับ
วันนี้ภารกิจกินปลากระเบนจบแล้วไม่เจอปลากระเบน
ปลากระเบนตายหมดแล้ว
ปลากระเบนตายหมดแล้ว
ถามเจ้าหน้าที่แล้ว
ไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืม ได้ครับเดี๋ยวพาไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดอะไรครับ กดอะไรครับกระดิ่ง กิ๊งกิ๊งน้องฟอร์จูนด้วยนะคะ
ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกันคลิปคลิปต่อไป บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายสนุกไหมบอกก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> เย้